ลำบากเมื่อหนุ่ม ดีดีก็กุ้มเมื่อแก่ วัยเด็กวัยหนุ่ม วัยศึกษาเล่าเรียน วัยหนุ่มก็วัยทำงาน วัยแก่ก็พักผ่อน ชีวิตคนเรา ถ้าเราเข้าใจชีวิตเนี่ย มันก็มีความสุข วัยเด็กเราก็เข้าใจในวัยเด็ก แล้วก็มีความเพลิดเพลินกับวัยเด็ก แล้วก็มีความสุขในการศึกษาเล่าเรียน มันก็มีความสุข การศึกษาเล่าเรียนเนี่ยคือมันมีความสุข ความสุข สุขแท้ๆเนี่ยไม่ได้สุขปลอมๆ เพราะมันมีความสุขในการศึกษา เราเรียนต่างๆ แม้ว่าวัยของ เด็กฆราวาส เป็นหนุ่ม หรือแม้เป็นวัยของ นักบวชก็ดี วัยบวชใหม่ๆแล้วก็ มีความสุขในการศึกษาเล่าเรียน ในหลักศีลหลักธรรมของพระพุทธเจ้า คำว่าวัยเรียนก็คือเรียนรู้ก่อน เป็นการเรียนรู้ยังไม่ได้เอามาปฏิบัติ จนมาถึงวัยหนุ่ม เรียนจบ ก็วัยนี้ก็เอาความรู้มาปฏิบัติเจ ภาคปฏิบัติถ้าเข้าใจก็มีความสุขในการทำงาน อันนี้ความสุขแท้ก็คือมีการงานทำ หน้าที่การงาน เพราะเงินมันก็มากับงาน งานจะดีก็มีการศึกษามาก่อน ไม่ว่าฝ่ายฆราวาสฝ่ายนักบวช บวชใหม่ๆแล้วก็ท่องจำ ศึกษาหลักศีลหลักธรรมไม่เข้าใจ พอเรียนจบแล้วก็ออกภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติมันก็มีความสุขนะ ได้ทำวัดสวดมนต์ได้เจริญภาวนา ได้นั่งสมาธิ ศึกษาหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าก็ออกมาเผยแผ่ มาพูดมาคุยมาแสดง ชี้ทางบุญทางบาป ถ้าญาติโยมเรียนจบก็ มีความสุขในการทำงาน แต่เราอย่าไปตั้งใจมาก การทำงานบางทีมันก็มีอุปสรรค บางทีเราก็ตั้งใจทำงานเราดีแล้วแต่มันจะมีอุปสรรค เพราะคนเราเนี่ยเกิดมามันมีคนรักเราก็มี คนที่ไม่รักเราก็มี คนที่หวังดีเรากับเราก็มี คนที่ไม่หวังดีกับเราก็มี อันนี้เราก็ ต้องคอย ระมัดระวัง ในการทำงานก็ดี บางทีเราทำงานดี อุปสรรคมี ถ้าเราไม่มีสติเราก็อาจจะเกิดความท้อแท้ใจ ไม่อยากทำมันอีกแล้ว ทำแล้วก็ไม่ได้ดีนะ เกิดความท้อถอย แต่ถ้าเราเข้าใจก็อุปสรรคนั่นแหละ จะทำให้จิตใจเราเข้มแข็ง อุปสรรคปัญหา มันทำให้จิตใจเราเข้มแข็ง ทำให้เราเกิดความรู้เกิดปัญญา ปัญหาที่มี เราก็เอามาแก้ไข เอ่อ ไม่ต้องไปท้อนะ มีปัญหาเขาไม่ให้ท้อ มีปัญหาค่อยมาแก้ไข ปัญหาในการงานก็ดี ปัญหาในเพื่อนร่วมงานก็ดี มาพูดมาคุยมาแก้ไขกัน แล้วมันก็ดีไปข้างหน้า มันก็มีความสุขแต่ละวัยถ้าเราเข้าใจ วัยเด็กแล้วก็ ศึกษาเราเรียนจนมาถึงวัยหนุ่มสาว เรียนจบแล้วก็ทำงาน เราก็มีความสุขกับการงาน พอเราได้ทำงานมันความสุขแท้ๆนะ บางทีเราอาจจะว่าเอ๊ะไปเที่ยวตรงนั้นเที่ยวตรงนี้มีความสุข อันนั้นมันสุขไม่แท้ สุขไม่แท้ แต่สุขมีการมีงานทำเนี่ยมันสุขแท้นะ มีการมีงานก็มีรายได้ พอวัยแก่มา พอเรามีเงินมีทองตั้งหลักปักฐานทำงานไม่ไหว เราก็อาศัยเงินเก็บนั่นแหละ ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อหยุกซื้อยา นะ เขาจึงบอกว่าลำบากเมื่อหนุ่มดีกว่ากุ้มเมื่อแก่ พอตอนแก่ถ้าเราเข้าใจ เข้าใจในหลักของคนมีอายุนะมันก็ไม่มีความทุกข์หรอก <laughs> มันก็สุขเหมือนกัน ทุกข์มันเกิดขึ้นก็เออนี่อีกแบบหนึ่งแล้วก็กำหนดดู ทุกข์เพราะ สังขารล่วงโรย ถ้าเราเข้าใจเราก็จะไม่ทุกข์เราก็ดูว่าเออมันทุกข์ด้านไหนแล้วก็ดูแลไป หาหยุกหายาไปหามดหาหมอ อันนี้ก็เรียกว่าเราทำใจเป็นนะ จำใจ ทำใจแต่ละยุคแต่ละวัย ถ้าคนทำได้เนี่ยก็เรียกว่าคนมีธรรมะ รู้สถานการณ์ ชีวิตก็จะมีความก้าวหน้าชีวิตก็จะมีความสุขนะ นี่แหละแต่ละวัย อย่าไปกลัวปัญหา คนเราไม่กล้าทำเพราะกลัวปัญหา ถ้าเรากลัวเราก็ไม่เก่งสักทีเราก็ไม่เป็นสักที เราไม่กล้ามันก็ไม่ได้ เราไม่กล้ามันก็ไม่เป็น แต่สิ่งไหนมันดีอยู่แล้วเราต้องกล้าทำ มันจะต่างกับสิ่งที่ไม่ดีนะสิ่งไม่ดีเรากล้าทำนะ สิ่งไหนไม่ดีนะเรากล้าทำ แต่สิ่งดีๆบางท่านไม่กล้าทำ ไม่กล้าแสดงออก เพราะฉะนั้นชีวิตเราต้องกล้าในสิ่งที่ดี สิ่งไม่ดีเราไม่ต้องไปกล้ามันหรอก มาทำให้ชีวิตเราถอยหลัง นี่คือหลักธรรม หลักธรรมะพุทธเจ้า ท่านให้เราเข้าใจแต่ละวัยแต่ละยุค ศึกษาให้เข้าใจ ว่าชีวิตของเรามันมีสุขมี